วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะ ก็ขอแฟนคลับทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งแบบกดอะไรหรือว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ
ตกอกตกใจกลางดึก เบสคำสิงห์ออกมาประกาศ ช่อง YouTube โดนแฮกล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนสวยของพ่อสมรักคำสิงห์ที่ล่าสุดได้ออกมาอัดคลิปวิดีโอประกาศ แจ้งให้แฟนคลับ คนรักช่องคำสิงห์ Family Channel ทางช่อง YouTube งานนี้สาวเบสได้บอกว่าวันนี้เบสถ่ายละครตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็รอเข้าฉากอยู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คืออยู่ๆ YouTube เบสก็โดนแฮ็กทุกคน เบสไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้กำลังกู้คืนอยู่ ก็ขอบคุณพี่ๆ YouTube ทุกคนที่ร่วมช่วยกัน คือแทบจะทุกช่องแล้วตอนนี้ที่แบบว่าโทรมาหาเบสแล้วก็ไลน์มาหาเบสอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกๆคนที่มาช่วย ตอนนี้เราก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวก็รอดูนะคะทุกคน ก็ขอให้แฟนคลับทุกคนอย่าเพิ่งแบบกดอะไร หรือว่าอย่าเพิ่งมาทำอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเราก็กำลังจะกู้คืนอยู่เนาะ ถ้าคืนได้จะกลับมาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวก็จะอัปเดตเรื่อยๆแหละทุกคน ขอบคุณที่เป็นห่วงค่ะ พร้อมกับไหว้สุดน่ารัก ซึ่งงานนี้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะคะ รอสาวเบสรักวนีคำสิงห์กู้คืนช่องคำสิงห์ Family Channel ก่อนค่ะ มั่นใจค่ะว่าต้องกู้คืนได้อย่างแน่นอน เพราะมีเหล่ายูทูบเบอร์ทั่วฟ้าเมืองไทยมารอช่วยสาวเบสอยู่แล้วนั่นเองค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการกู้ช่องคำสิงห์ Family Channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ